22 ครับ ข้อใดไม่ถูกต้อง ช้อยแรกครับองุ่นไร้เมล็ดเป็นผลเดี่ยวที่เกิดจากช่อดอก อันนี้ต้องเป็นการวิเคราะห์เรื่องของผลใช่ไหมผลเนี่ยจะมี 3 ชนิดนะคือ ผลเดี่ยว ผลกลุ่ม แล้วก็ผลรวมครับ ตรงนี้ครับไอการวิเคราะห์ชนิดของผลเนี่ยไม่ต้องสนใจก็ได้ครับว่าตัวองุ่นเนี่ยเป็นองุ่นไร้เมล็ดหรือว่าองุ่นมีเมล็ดนะ ถ้าจะสนใจครับว่าผลที่มันเจริญออกมาเนี่ยเป็นผลประเภทไหน ต้องดูจากลักษณะดอกของมันครับ ตัวองุ่นเนี่ยดอกของมันเป็นลักษณะของดอกช่อครับ เป็นดอกช่อนะ ซึ่งจะเป็นดอกช่อหรือว่าดอกเดี่ยวเนี่ยมันก็สามารถมีโอกาสเจริญเป็นผลเดี่ยวได้ทั้งนั้นครับ ขึ้นอยู่กับว่าในดอกของมันมีรังไข่อยู่กี่รังไข่ครับโอเคนะครับ แยกออกนะครับว่าดอกเดี่ยวกับดอกช่อเป็นยังไงนะ ดอกช่อเนี่ยก็คือใน1ก้านดอกเนี่ยจะมีดอกย่อยเล็กอยู่มากมายครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้คือมีก้านดอกเนี่ยครับ ก้านดอกหลักเนี่ยอันนึง แล้วก็มีดอกเล็กๆครับ เป็นดอกย่อยเนี่ยอยู่มากมายครับ อันนี้คือ ลักษณะนะ อันนี้เป็นดอกองุ่นครับ เห็นไหมดอกองุ่นเป็นดอกช่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นดอกเดี่ยวเนี่ยคือ1ก้านดอกจะมีออกมาแค่1ดอกเท่านั้นครับ แตกต่างกันอย่างนี้นะ ดอกช่อนะครับ1ก้านดอกมีดอกย่อยอยู่หลายๆดอก ส่วนดอกเดี่ยวเนี่ย1ก้านดอกก็จะมีดอกแค่ดอกเดียวครับ แต่ในการวิเคราะห์ว่าเป็นผลเดี่ยวหรือเปล่าเนี่ย มันจะเป็นดอกช่อหรือดอกเดี่ยวเนี่ยครับ ก็มีโอกาสเป็นผลเดี่ยวได้ทั้งนั้นครับ ขึ้นอยู่กับว่าในดอกของมันเนี่ยมีรังไข่อยู่กี่รังไข่ครับสำหรับผลเดี่ยวนะครับ ใน1ดอกเนี่ยจะต้องมีรังไข่แค่รังไข่เดียวเท่านั้นครับ ลักษณะต้องเป็นอย่างนี้โอเคนะครับ ในดอกของมันเนี่ยครับ1ดอกเนี่ยมีรังไข่แค่รังไข่เดียวครับ อันนี้คือลักษณะของดอกที่จะสามารถเจริญเป็นผลเดี่ยวได้นะ กรณีขององุ่นครับ ในแต่ละดอกย่อยของมันเนี่ยก็มีลักษณะตามนี้เลยครับ ก็คือในแต่ละดอกของมันเนี่ยจะมีนะครับรังไข่แค่รังไข่เดียวในแต่ละดอกย่อยของมันครับ อันนี้ก็สามารถบอกได้ครับว่าผลองุ่นเนี่ยจัดว่าเป็นผลเดี่ยวจริงนะ ซึ่งเป็นผลเดี่ยวครับที่เจริญมาจากตัวช่อดอกครับ เพราะว่าองุ่นเนี่ยดอกของมันเป็นลักษณะของดอกช่อครับโอเคไหมอันนี้ถือว่าถูกต้องเลยนะครับ ตัวองุ่นนะมันมีลักษณะครับเป็นดอกช่อครับที่ในหนึ่งดอกของมันเนี่ยมีรังไข่แค่รังไข่เดียวครับ ดังนั้นพวกนี้จะเจริญเป็นผลเดี่ยวได้ครับ อันนี้ถูกต้องเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเราคงเนี่ยไม่ได้มานั่งดูใช่ไหมว่าต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยลักษณะของดอกมันเป็นยังไงนะ อันนี้แนะนำนะครับว่าให้จำไปเลยครับ จะมีกลุ่มครับของพวกที่เป็นผลเดี่ยวเนี่ยที่เราต้องจำอยู่นะในการสอบระดับม.ปลายครับ ไอ้พวกนี้นะครับคือที่ list มานะครับว่ามีโอกาสเนี่ยเอามาออกข้อสอบได้นะ กลุ่มนี้ครับคือพวกที่เป็นกลุ่มผลเดี่ยวนะครับ อันนี้นะคือกลุ่มผลเดี่ยวครับ เป็นพวกที่ในดอกของมันเนี่ยจะมีรังไข่แค่รังไข่เดียวครับ ซึ่งดอกเนี่ยจะเป็นลักษณะดอกเดี่ยวหรือว่าดอกช่อก็ได้ครับ ตรงนี้ไม่ fix นะครับสำหรับผลเดี่ยวนะ ผลเดี่ยวเนี่ยจะเจริญจากตัวที่เป็นดอกเดี่ยวหรือว่าดอกช่อก็ได้ครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยคือในแต่ละดอกจะมีรังไข่แค่รังไข่เดียวเท่านั้นครับ ไอ้แบบนี้เนี่ยมีโอกาสเจริญเป็นผลเดี่ยวได้ โอเคนะครับที่ออกข้อสอบม.ปลายเนี่ยครับก็มีกลุ่มพวกนี้ครับ อันนี้คือพวกที่เป็นผลเดี่ยวนะองุ่นก็เป็นหนึ่งในกลุ่มนี้เห็นไหมองุ่นนะครับดอกของมันเนี่ยเป็นดอกช่อ แล้วในแต่ละดอกเนี่ยจะมีรังไข่แค่1รังไข่ครับ ก็เลยสามารถเรียกว่าเป็นผู้ที่เจริญเป็นผลเดี่ยวได้ โอเคนะครับ ดังนั้นสำหรับช้อยนี้ครับ ช้อย1เนี่ยก็ถือว่ายังถูกอยู่นะครับไม่ใช่คำตอบนะคำตอบเอาข้อผิดครับ มาดูช้อย2ครับช้อย2บอกว่าผลองุ่นไร้เมล็ดมีพันธุกรรมต่างจากต้นแม่โอเคครับตรงนี้เราต้องมาใส่ใจเรื่องการมีเมล็ดหรือว่าไม่มีเมล็ดแล้วครับเราต้องมาดูก่อนครับว่าตัวของผลองุ่นไร้เมล็ดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับปกติเนี่ยครับในการที่จะเกิดผลได้เนี่ยทั่วไปแล้วต้องมีการปฏิสนธิในส่วนของรังไข่ก่อนจริงไหมในรังไข่เนี่ยมันจะมีออวุลอยู่ครับจุดของออวุลเนี่ยเป็นจุดที่สามารถมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นได้ครับแล้วออวุลเนี่ยจะเป็นส่วนที่เจริญเป็นเมล็ดนะแล้วรังไข่ครับจะเป็นส่วนที่เจริญกลายเป็นผลโอเคไหมอันนี้ก็พื้นฐานทั่วไปนะตัวออวุลนะครับพอมีการปฏิสนธิเนี่ยออวุลเจริญเป็นเมล็ดรังไข่จะเจริญเป็นผลครับจังหวะที่รังไข่เจริญเป็นผลเนี่ยเราก็สามารถเห็นผลองุ่นได้ครับเห็นตัวดอกเนี่ยครับมีการเปลี่ยนนะกลายเป็นลักษณะของผลองุ่นแทนแบบนี้ครับ โอเคนะครับโดยทั่วไปเนี่ยพอปฏิสนธิเสร็จก็จะได้ลักษณะแบบนี้ออกมาครับตัวของรังไข่เนี่ยจะเจริญกลายเป็นผล แล้วในผลเนี่ยครับมันก็มีเมล็ดอยู่ใช่ไหมเมล็ดเนี่ยคือตัวออวูเดิมครับ โอเคนะลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับผ่ามาดูนะครับในตัวผลองุ่นเนี่ยก็จะเห็นเมล็ดได้ครับอันนี้คือกรณีทั่วไปนะครับที่มีการปฏิสนธินะมีโอกาสเจอเมล็ดได้ลักษณะแบบนี้ครับทีนี้กรณีของตัวองุ่นไร้เมล็ดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้โดยการที่ตัวขององุ่นเนี่ยครับตัวดอกองุ่นตรงนี้เนี่ยตัวของดอกองุ่นครับข้างในมีรังไข่ใช่ไหมตัวรังไข่เนี่ยมันสามารถเจริญเป็นผลได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยการปฏิสนธิครับถ้าเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นมาครับตัวของผลองุ่นเนี่ยอาจจะไม่มีเมล็ดก็ได้ครับ กรณีนะครับที่ตัวรังไข่เนี่ยเจริญขึ้นมากลายเป็นผลแบบนี้ครับโดยที่ไม่ต้องผ่านการปฏิสนธินะไอแบบนี้เนี่ยภายในผลครับมันก็สามารถที่จะไม่มีเมล็ดแบบนี้ได้เหมือนกันครับ ทำไมถึงสามารถมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราสามารถใช้พวกฮอร์โมนนะครับมาเหนี่ยวนำครับเหนี่ยวนำเนี่ยให้ตัวของดอกเนี่ยครับให้รังไข่ภายในดอกเนี่ยมันสามารถกลายเป็นผลได้โดยที่ไม่ต้องมีการปฏิสนธิครับอันนี้เป็นกระบวนการอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถเกิดขึ้นได้นะใช้ฮอร์โมนเนี่ยครับไปชักนำเนี่ยให้รังไข่เจริญกลายเป็นผลได้โดยที่ไม่ต้องผ่านการปฏิสนธิแบบนี้สามารถทำได้นะครับและด้วยการที่ไม่มีการปฏิสนธิเนี่ยก็ทำให้ภายในผลของมันครับไม่มีเมล็ดอยู่ครับโอเคไหม อันนี้นะครับที่ผลเนี่ยไม่มีเมล็ดนะก็เพราะว่ามันไม่มีการปฏิสนธิขึ้นครับมันเป็นผลเนี่ยที่เกิดจากการเหนี่ยวนำนะใช้ฮอร์โมนเนี่ยมาเหนี่ยวนำรังไข่ให้เจริญเป็นผลโดยตรงแบบนี้เลยครับดังนั้นเนี่ยพอไม่มีการปฏิสนธิก็จะไม่มีเมล็ดอยู่ภายในผลครับเป็นลักษณะแบบนี้นะ โอเคนะครับอันนี้คือที่มานะครับว่าผลองุ่นไร้เมล็ดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะ ทีนี้ ในข้อนี้ครับเขาถามว่าอะไรครับเขาถามว่ามันมีพันธุกรรมเนี่ยแตกต่างจากต้นแม่หรือเปล่าครับไอตัวผลตรงนี้ครับมีพันธุกรรมเนี่ยแตกต่างจากต้นแม่หรือเปล่าต้นแม่ของมันครับก็คือส่วนนี้ใช่ไหมอันนี้ครับคือส่วนของต้นแม่มันครับที่มีการเจริญของผลออกมานะเขาถามว่าไอตัวผลตรงนี้ครับถ้าสมมติว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการเหนี่ยวนำด้วยฮอร์โมนครับไม่ได้ผ่านการปฏิสนธิเนี่ยถามว่าไอตัวผลตรงนี้เนี่ยถ้าเอาการตรวจสอบพันธุกรรมมันมาเนี่ยครับแล้วมาเทียบของต้นแม่ตรงนี้ครับส่วนที่เป็นบริเวณของต้นแม่เนี่ยถามว่า ลักษณะพันธุกรรมจะแตกต่างกันหรือเปล่าครับ เอา2ส่วนมาเทียบกันนะครับส่วนของเนื้อเยื่อของต้นแม่เนี่ยกับส่วนที่เป็นบริเวณผลนะครับเอาเนื้อเยื่อมาเทียบกันดูครับแล้วดูครับว่าลักษณะพันธุกรรมแตกต่างกันหรือเปล่า โอเคนะครับตัวนี้พอนึกออกนะเราเอาเนื้อเยื่อเนี่ยครับตรงส่วนของผลที่ไม่มีเมล็ดเนี่ยกับเนื้อเยื่อครับส่วนของต้นแม่เนี่ยครับมาตรวจสอบพันธุกรรมกันแล้วดูว่าพันธุกรรมแตกต่างกันหรือเปล่าครับ กรณีแบบนี้ครับพันธุกรรมจะไม่แตกต่างกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีการปฏิสนธิจริงไหมการที่สามารถมีการแตกต่างในเรื่องพันธุกรรมได้นะครับมันต้องมีเรื่องการปฏิสนธิหรือว่ามีเรื่องการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ครับไอ้แบบนี้เนี่ยถึงจะมีโอกาสครับที่ตัวพันธุกรรมแตกต่างจากต้นแม่ได้ครับอย่างนี้ครับภายในเมล็ดเนี่ยก็มีโอกาสสูงครับที่พันธุกรรมเนี่ยมันจะแตกต่างจากต้นแม่ครับเพราะว่าตัวเมล็ดมันเป็นจุดที่มีการปฏิสนธิใช่ไหมอาจจะมีการนะครับนำเนี่ยครับตัวเรนูเนี่ยจากต้นอื่นครับเข้ามาผสมครับกับออวุขององุ่นต้นนี้นะมันก็มีโอกาสครับที่ทำให้มีการปฏิสนธิเนี่ยระหว่างลักษณะพันธุกรรมที่แตกต่างกันส่งผลให้มีการเจริญครับเป็นเมล็ดเนี่ยอยู่ตรงนี้นะไอ้แบบนี้ครับสามารถบอกได้ครับว่าภายในโครงสร้างผลเนี่ยมันมีจุดครับที่พันธุกรรมแตกต่างจากต้นแม่อยู่ครับไอ้ส่วนที่เป็นเมล็ดเนี่ยครับชัดเจนเลยครับเพราะว่าเมล็ดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการปฏิสนธิโดยตรงครับแล้วการปฏิสนธิเนี่ยมันคือโอกาสที่จะเอาพันธุกรรมเนี่ยครับจากต้นอื่นเนี่ยเข้ามาผสมได้จริงไหมไอ้แบบนี้ครับพันธุกรรมเนี่ยจากส่วนของเมล็ดกับส่วนของต้นแม่เนี่ยมีโอกาสแตกต่างกันได้ครับแต่กรณีนี้ครับมันไม่ได้มีการปฏิสนธิเลยครับไอเนื้อเยื่อตรงนี้เนี่ยก็เจริญมาจากต้นแม่โดยตรงครับไอแบบนี้พันธุกรรมจะไม่แตกต่างกันนะอันนี้ให้รู้ไว้นะครับ โดยทั่วไปนะการเหนี่ยวนำเนี่ยครับให้เกิดผลด้วยตัวฮอร์โมนตรงๆแบบนี้เนี่ยลักษณะของผลที่เกิดขึ้นครับมันจะมีพันธุกรรมเนี่ยไม่แตกต่างจากส่วนของต้นแม่ครับเพราะว่ามันไม่ได้มีเรื่องการปฏิสนธิเกิดขึ้นนะครับไม่ได้มีการเอาลักษณะพันธุกรรมเนี่ยมาผสมกันนะไอ้แบบนี้พันธุกรรมจะไม่ต่างจากต้นแม่ครับ โอเคนะครับอันนี้พอเห็นภาพนะครับว่าองุ่นไร้เมล็ดเนี่ยมันมีลักษณะยังไงนะและที่มานะครับว่าทำไมพันธุกรรมเนี่ยไม่ต่างจากต้นแม่ก็เพราะว่ามันไม่ได้มีการผ่านการปฏิสนธิมาครับดังนั้นครับช้อยนี้เนี่ยบอกว่ามีพันธุกรรมต่างจากต้นแม่ก็ผิดเลยนะครับกรณีของผลองุ่นไร้เมล็ดนะพวกนี้เกิดจากการชักนำโดยฮอร์โมนโดยตรงครับมักจะมีพันธุกรรมเนี่ยเหมือนกับต้นแม่เลยครับไม่ได้มีการปฏิสนธิจริงไหมพันธุกรรมก็ควรจะเหมือนกับต้นแม่นะช้อยนี้ก็เป็นคำตอบได้เลยครับ โอเคนะครับพวกผลไร้เมล็ดนะมักจะมีพันธุกรรมครับเหมือนกับต้นแม่นะ ทีนี้มาดู choice 3ครับ choice 3บอกว่าเนื้อองุ่นไร้เมล็ดเป็นส่วนมีโซคาร์ปที่เจริญมาจากรังไข่ มีโซคาร์ปครับจัดว่าเป็นผนังของผลส่วนหนึ่งนะผลเนี่ยครับทั่วไปแล้วเนี่ยจะมีผนัง3ชั้นแบบนี้ครับ ผนัง3ชั้นเนี่ยครับเรียกรวมว่าเพอริคาร์ปครับประกอบไปด้วยชั้นเอ็กโซคาร์ปชั้นนอกสุดครับมีโซคาร์ปชั้นกลางแล้วก็เอนโดคาร์ปชั้นในสุดโอเคนะครับลักษณะนะของเปลือกหุ้มผลเนี่ยครับจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับแน่นอนครับว่ามันเป็นผนังของผลเนี่ยก็ควรจะเจริญมาจากรังไข่ครับตรงนี้ถูกต้องนะ แล้วก็โดยทั่วไปครับเนื้อของผลที่นุ่มๆที่กินได้เนี่ยก็มักจะเป็นส่วนของมีโซคาร์ปกันครับอันนี้ถือว่ามีโอกาสถูกค่อนข้างสูงครับเทียบกับ choice 2เนี่ย choice 3ถือว่าถูกต้องนะครับ โอเคนะครับโดยทั่วไปเนี่ยเนื้อของผลที่เรากินกันนะครับมักจะเป็นส่วนมีโซคาร์ปกันครับ ต่อมาครับ choice 4องุ่นไร้เมล็ดเป็นพืชดอกที่มีความผิดปกติเป็นหมัน เคครับองุ่นไร้เมล็ดถือว่าเป็นตัวที่มีความผิดปกติเป็นหมันได้หรือเปล่าครับอันนี้ถือว่าโอเคนะครับเราจะมองเนี่ยว่าไอการที่ไม่มีเมล็ดของมันเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นหมันแบบหนึ่งก็ได้ครับจริงไหมอย่างนี้ครับ ลักษณะเนี่ยตัวต้นมันครับตัวต้นมันเนี่ยมันมีผลออกมาครับแต่ถ้าเผอิญว่าไอตัวผลตรงนี้เนี่ยมันไม่มีเมล็ดครับพอไม่มีเมล็ดเนี่ยก็ไม่สามารถเจริญต่อเป็นต้นใหม่ได้ก็เรียกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นต้นที่เป็นหมันได้อยู่นะโอเคนะครับอันนี้คือความหมายนะครับถ้าเกิดว่าตัวต้นเนี่ยให้ผลที่ไม่สามารถเจริญเนี่ยเป็นต้นลูกออกไปได้เราจะมองว่าต้นนี้เป็นหมันก็พอได้ครับอันนี้ถือว่ายังโอเคอยู่นะสำหรับช้อย4ครับในกรณีนะครับถ้าเกิดว่าเอาตัวผลเนี่ยมาผ่าดูครับและกลายว่าผลแต่ละอันเนี่ยไม่มีเมล็ดอยู่เลยสักผลครับไอ้แบบนี้เนี่ยสามารถบอกได้นะครับว่าไอ้ต้นต้นนี้เนี่ยไม่สามารถให้กำเนิดต้นลูกได้ครับเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยไม่มีผลที่มีเมล็ดอยู่เลยครับจริงไหมอาจจะมองว่าเป็นลักษณะที่เป็นหมันก็ได้นะเพราะว่าไม่สามารถให้กำเนิดต้นลูกได้ครับตัวผลที่ควรจะมีเมล็ดเนี่ยกลับไม่มีเมล็ดอยู่เลยครับเรียกว่าเป็นหมันได้นะ โอเคนะครับข้อนี้ก็ตอบข้อ2ครับ